สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาพบกันในเรื่องของปลา เราได้ทำปลาส้มไปแล้วเห็นไหมคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยปลาเนี่ยทำอาหารประเภทปลาเนี่ยมันต้องใช้เวลาหมักนานนิดนึงทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างปลาส้มเนี่ยเราก็ต้องหมักเกลือไว้คือหนึ่งคืนนะคะ แล้ววันนี้เราจะทำต่อไปคือปลาเส้นหรือปลาแดดเดียว ปลาเส้นหรือปลาแดดเดียวก็คือใช้ปลานิลเหมือนกันนะคะ เราจะต้องมีการขอดเกล็ด เอาแล่หนังออกเห็นไหมคะ พอแล่หนังเสร็จเรียบร้อยเราก็หั่นเป็นชิ้นคือหนาประมาณหนึ่งเซน เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่อย่าลืมนะคะ เทคนิคของการดูปลานิลมันปลูกเออมันเลี้ยงเนี่ยมันจะมีโคลน ถ้ามันมีอาจจะมีกลิ่นโคลนมีอะไรเราต้องล้างให้สะอาดควักไส้ควักปรุงแล้วแช่หนึ่งน้ำส้มสายชูค่ะ มันจะดับกลิ่นคาวสองเกลือสามใช้แป้งค่ะ อาจจะใช้แป้งแป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งสาลีก็ได้ค่ะคลุกเคล้าให้ทั่วตัวปลาแล้วเราก็จะล้างทิ้งค่ะล้างน้ำทิ้ง มันจะไม่มีกลิ่นโคลนนะคะ จึงจะเอามาทำได้ วิธีการหนึ่งเราก็คือแล่ปลาพอแล่ปลาเสร็จเราเอาหนังออกหมด หั่นเป็นชิ้นลักษณะจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ แล้วมีพอหั่นเป็นชิ้นได้แล้วปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมาใช้เครื่องปรุงก็จะมีพริกไทย กระเทียมผงปรุงรสซอสปรุงรสหรือซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะนี่วิธีการทั้งหมดที่เราใช้ออกมาเนี่ยคือจะสามารถที่ทำให้รสชาติเนี่ย กลมกล่อมอร่อยนอกจากนี้เรายังถ้าเราอยากจะใส่ให้มันมีกลิ่นหอมเราสามารถใส่ลูกผักชียี่หร่าแล้วก็มะแขวนคือมะแขวนเนี่ยจะมีเฉพาะทางเหนือมันจะมีกลิ่นหอมพิเศษนะคะแต่พื้นๆเลยของเราเนี่ยคือหลักทั่วๆไปที่ทำกันก็จะมีแค่นี้แหละค่ะซื้อใส่งาเข้าไปมันก็จะมีความหอมมีซีอิ๊วใครไม่ชอบซีอิ๊วใส่น้ำปลาได้ค่ะน้ำปลาน้ำตาลปี๊บผงปรุงรสนะคะแล้วก็ใส่ตัวงาลงไปก็ช่วยได้จะใช้งาดำงาขาวได้หมดเลยมันอยู่ที่ความพอใจของเราว่าเราจะต้องการสูตรแบบไหนเมื่อเราได้ปลาเราล้างปลาให้หายเหม็นคาวแล้วค่ะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวนะคะเราก็จะมาทำ กัน ปลาหนึ่งกิโลนะคะ เนื้อปลาหนึ่งกิโล นี่นะคะเป็นเนื้อปลาหนึ่งกิโลล้วนๆเลยเราเอาแล่หนังออกหมดแล้วเห็นไหมคะวิธีการแล่หนังก็เห็นแล้วนะคะเราแล่หนังออกมาแล้วก็หั่นชิ้นหนึ่งเซนแล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาว อ่านี่คือซีอิ๊วขาวนะที่เราใส่ลงไป อ่าเราจะใส่นะคะ ซีอิ๊วขาว ใส่ประมาณหกช้อนโต๊ะค่ะ เราใส่ไปเรื่อยนะคะ หกช้อนโต๊ะ หรือจะใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้ก็ใช้น้ำตาลน้ำปลาอะไรก็แล้วแต่ละลายให้ทั่วก่อนแล้วก็เราเข้าอาจจะนี้เราจะใช้นวดวิธีนี้นะคะแล้วก็พริกไทย พริกไทยก็ใส่ประมาณสิบห้ากรัมแล้วนะคะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ก่อน พริกไทยเนี่ยดูด้วยนะคะพริกไทยบางสถานที่เนี่ยมันจะเผ็ดมากเลยเราก็ลดลงได้นะคะ เราจะนวดให้เข้ากัน ใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะแต่นี้เราเห็นว่าประเทศไทยเราตอนนี้อันนี้ขณะนี้ก็ไม่ให้ความสนใจเครื่องปลานิลเยอะมากเราก็เอาปลานิลเนี่ยราคาถูกๆมาทำนะคะปลาไม่แพงเราจะไม่เอาปลาจะใช้อีกทีคืออาจจะปลาดุกปลาช่อนปลานิลปลาทับทิมได้หมดนะคะ แล้วนี้ใส่ผงเออนี่ค่ะผงปรุงรสนะคะใส่ไปด้วย เราจะนวดเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเติมงา ใส่ลงไป งาขาวงาดำได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วแต่ชอบแต่ถ้างาขาวมันจะทอดออกมาแล้วสวย ถ้าอยากจะใส่ลูกผักชียี่หร่าก็ใส่ได้ค่ะใส่มะแขวนใส่ได้ใส่หมดเลยค่ะอยากจะใส่อะไรใส่ได้เครื่องเทศถ้าเราชอบอะไรนะคะ อยู่จังหวัดไหน ก็สนใจทาง ทางเหนือจะนิยมใช้มะแขวนมะแหลบมะแขวนทางทางใต้อาจจะใช้ผงอีกลักษณะจะใส่ขมิ้นอ่านะภาคทางภาคกลางนะคะก็ใส่ได้ทุกอย่างอาจจะใส่เฉพาะพริกไทยก็ได้ เห็นไหมคะเสร็จแล้วเข้าให้เข้ากันแล้วเราก็จะใส่ถุงไว้นะคะใส่ถุงพลาสติกเอาไว้แล้วเข้าตู้เย็นค่ะเข้าตู้เย็นแช่ไว้เลยค่ะสิบหกชั่วโมงใส่ตู้แช่นะคะใส่ตู้แช่แข็งก็ไม่เป็นไรสิบหกชั่วโมงเราถึงจะเอามาตากแดดนะคะเราจะแค่เก็บไว้ในตู้เย็นเลยสิบหกชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงอาจจะสองวันก็ได้ให้มันซึมได้เต็มที่แล้วก็รุ่งขึ้นนะคะถ้าเราจะต้องการจะเก็บไว้ได้นานก็คือเอามาอบตู้อบลมร้อนหรือเข้าหรือตากแดดนะคะถ้าตากแดดก็สองหรือสามแดดแล้วก็จะเก็บไว้ทอดทีหลังค่ะนี่เราจะบรรจุใส่ถุงเลยนะคะ อ่า เราจะมัดให้แน่นอย่างนี้นะคะ คือถ้าให้ถุงใบเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะเราจะปิดให้แน่น แล้วก็ไปเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ ไปเก็บเข้าตู้เย็นไว้อย่างน้อย สิบหก ชั่วโมง หรือมากกว่า สิบหก ก็ได้ ยี่สิบสี่ อาจสองคืนก็ได้ละสามคืนก็ได้แล้วค่อยเอามาตาก พอตากหรืออบให้แห้งแล้วถึงจะนำมาทอดนะคะ ก็จะเป็นปลาเส้นแดดเดียวค่ะ ค่ะตอนนี้ปลาที่เราทำไว้นะคะ หมักปลาเส้นนะคะ แล้วก็หมักด้วยเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะมันจะมีทั้งลูกผักชียี่หร่าน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวเกลือนะคะ แล้วก็งางาดำงาขาวแล้วแต่ท่านจะใส่ หมักแล้วเสร็จแล้วเราเอาเข้าตู้เย็นไว้อะค่ะ ประมาณอย่างน้อย สิบหก ชั่วโมงนี่เราเราอบมาใช้เวลาถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วพอทีนี้พอได้ที่แล้วนะคะ เราจะต้องเอาไปอบหรือเอาไปตากแดดนะคะ ปลาจะลักษณะจะปลาจะเป็นเส้น เราดึงให้เป็นเส้นนะคะ ถ้าตากแดดก็ตากเวลา สิบโมงเช้า คือความร้อนที่แรง สามารถดูดความชื้นแล้วก็ทำให้ปลาแห้งเร็ว หรือไม่ถ้าบ้านใครมีตู้อบอยู่นะคะ เป็นตู้อบลมร้อนไม่ใช่ตู้อบขนมเค้กนะคะ เป็นตู้อบลมร้อน เราก็เอามาเรียงเรียงเรียงใส่ถาด พอเรียงเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเปิดไฟนะคะ เราก็ใช้อันนี้ง่ายค่ะ สะดวกมากอยู่ในบ้านนะคะ อ่าค่ะ พอเราเปิดปุ๊บ เราก็จะมาหมุนสวิตช์ตั้งเวลา ตั้งเวลาอบ เราตั้งเวลาไว้เนี่ยเราจะรู้เลยปลาเนี่ยถ้าสองชั่วโมงอาจจะแห้งพอดี เราก็ตั้งเวลาไว้สอง สองชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไปทำงานอื่นได้เลยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาดูอีกครั้งหนึ่งจะปลาจะแห้ง เมื่อแห้งเสร็จแล้วเราก็บรรจุใส่ถุงเก็บไว้ จะรับประทานเมื่อไหร่จึงจะนำมาทอดนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราอบแห้งแล้ว เราก็ไปทอดนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เป็นปลาเส้นแดดเดียวที่มีสมุนไพรนะคะ แล้วเราอบแล้วเนี่ยกับไม่อบเนี่ยทอดแล้วต่างกันค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ใดเนี่ยเออชอบไม่ไม่ต้องอบนะคะ คือหมักแล้ว สิบแปด ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ตามอบ เอาหมักไว้ในตู้เย็นเรียบร้อยแล้วสามารถทอดได้เลย แต่ลักษณะปลามันจะเป็นปลาสด แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปอบหรือไปตากแดด ลักษณะของปลามันจะออกมาอีกแบบหนึ่ง ลักษณะเหมือนปลาที่แห้ง แล้วก็ไปทอดจะเป็นแบบปลาเส้นแดดเดียวอร่อยมากค่ะ อันนี้คือวิธีการทำปลาเส้นปรุงรสนะคะ เราจะใส่สมุนไพรอะไรนี่แล้วแต่เราจะพอใจใส่ อยากจะใส่ขมิ้นก็ได้ ใส่รากผักชีก็ได้กระเทียมรากผักชีพริกไทยก็ได้ แต่วันนี้เราใส่ในลูกผักชียี่หร่านะคะ แล้วใส่ผงปรุงรสใส่น้ำตาลทรายใส่ซีอิ๊วขาว ก็เป็นปลาเส้นปรุงรสที่ชนิดที่เราใช้ปลานิลนะคะ แต่ท่านผู้ใดเนี่ยมีปลาอะไรก็ทำได้หมด แต่ตอนนี้เป็นโครงการของเราว่าอยากสนับสนุนให้คนที่เลี้ยงปลานิลอยู่สามารถจะรู้ว่าทำอะไรได้บ้างค่ะ นี่คือปลาเส้นแดดเดียวค่ะ